แต่แม่ครูเดินเข้ามาแม่ครูเห็นองค์ปู่ที่โค้งตรงนั้นน่ะนะคะ
อ่า
หมอยาแม่ครูเห็นหมอยา
อืม
ขับรถเข้ามาแล้วเห็นศาลตรงนั้นน่ะ ตรงต้นโพนะคะ ตรงทางโค้งตรงนั้นน่ะ
อ่า
เป็นหมอยาอยู่ตรงนั้น
ร้องไงหลังแล้ว
แปลด้วย
เป็นภาษาอ๋อแปลเขมร
บรรยากาศ
ต้องระวังตัวนะคะตัวของมาต้องสาร
สดๆเนาะ เข้ามาแล้ว1 ไลค์1 แชร์นะเป็นกำลังใจ
มา
แม่ครูแอ๋วเริ่มพิธีแล้ว
สาธุสาธุสาธุ ข้าแต่พระพุทธเจ้า ผู้เป็นธนาคารแห่งบุญ ข้าพเจ้านางวิลาสินีชุมช้า บุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้ทำมาตั้งแต่อดีตชาติก็ดีจวบจนถึงปัจจุบันนี้ก็ดี บุญที่ลูกได้สะสมมา ลูกขอเบิกมาใช้ในกิจการนี้เพื่อเป็นการสื่อสารกับเจ้าย่าชบา
เริ่มพิธีแล้ว
ซึ่งเป็นเจ้าย่าที่ปกปักรักษาคุ้มครองณแผ่นดินณสถานที่แห่งนี้
แชร์ เลยเข้ามาแล้ว
ข้าพเจ้าขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดา 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน 14 ชั้นบาดาลจงได้โปรดเปิดทิศเปิดทางให้แก่ตัวของข้าพเจ้า หากแม้นข้าพเจ้าพูดอันใดออกไป หรือเพลี่ยงพล้ำอันใดออกไป แม้นพูดวาจาดีก็ดี แม้นวาจาไม่ดีก็ดี อย่าได้ถือสาตัวของข้าพเจ้า เนื่องด้วยตัวของลูกเป็นแค่เพียงมนุษย์ กิจการใดอันใดของเทพ ข้าพเจ้าอาจจะล่วงล้ำบ้าง หรืออาจจะไม่ได้ล่วงล้ำ ก็ขอให้องค์เทวดา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้คุ้มครองปกปักรักษาอยู่ณสถานที่แห่งนี้ อย่าได้ถือสาตัวของลูกเลยหนาเจ้าคะ จงเมตตาตัวของข้าพเจ้าให้สื่อสารถึงกับเจ้าย่าชบาทอง ผู้คุ้มครองปกปักรักษาณสถานที่แห่งนี้ พุทธัสสะบูชาธรรมัสสะบูชาสังฆังสบูชาปิติปิติบูชาพระวันตุเม อุกาสะอุกาสะอุกาสะ ข้าพเจ้าขอกราบไหว้ภูมิเจ้าที่เจ้าทางผู้ปกปักรักษาคุ้มครองณแผ่นดินอันศักดิ์สิทธิ์นี้ ข้าพเจ้าขอกราบไหว้บูชาเจ้าย่า ชบานามสกุลอะไรคะ
บาแก้ว
เจ้าย่าชบาแก้ว ผู้คุ้มครองปกปักรักษา อยู่ณสถานที่แผ่นดินอันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ ข้าพเจ้ามาในวันนี้เพื่อเสี่ยงทาย ขอภูมิเจ้าที่เจ้าทางจงช่วยเปิดทิศเปิดทางให้แก่ตัวลูกด้วยเถิด ไข่ที่อยู่เบื้องหน้าของข้าพเจ้านี้เป็นไข่ยะมหามงคลซึ่งคัดสรรมาอย่างดี เลือกนี้เป็นการเลือกชัยยะมงคล เลือกนี้เป็นการเลือกทิศทางที่ดี เลือกนี้เป็นการสื่อสารว่า หากแม้นข้าพเจ้า นางวิลาชินีชุมชะ ผู้เป็นยะมหาพราหมณ์นี้ ได้จับไข่ที่อยู่เบื้องหน้านี้ หากแม้นข้าพเจ้าจับถูกใบดิบ แม้นโยนลงไปไม่แตก ถือว่าสิ่งนั้นเป็นมงคลยิ่ง หากข้าพเจ้าได้จับไข่สุก ได้โยนลงไปแล้วไม่แตก ถือว่าเป็นมงคลชัยยิ่ง หากข้าพเจ้าจับอันใดก็ดี หากโยนลงไปแล้วมิได้เป็นการทำลายหรือเป็นการทุบ ยังอยู่เหมือนเดิม ถือว่าสถานที่แห่งนี้เป็นมงคลยิ่งและศักดิ์สิทธิ์นักแล ขอองค์เทวดาจงช่วยมาเป็นสักขีพยาน ขอภูมิเจ้าที่จงช่วยมาสกิจยะมหาบารมีนี้ ธูปเทียนขันธ์ห้าที่ข้าพเจ้าได้นำมานี้คัดสรรมาอย่างดีนักแล ขอเทิดทูนขอบูชา ด้วยยะมหามงคลนี้จงมาสำลิดผลด้วยเถิด พุทธังสำเร็จธัมมังสำเร็จสังฆังสำเร็จมหาพุทธายะ ยะอยู่บ่าซ้ายหมู่อยู่บ่าขวาถั่วอยู่ข้างหน้ายะอยู่ข้างหลังครูบาอาจารย์จงถอยร่นออกไปเสียก่อน หากแม้นข้าพเจ้ามีสิ่งใดที่คุ้มครองอยู่ในตัวตนของข้าพเจ้า ข้าพเจ้านางวิลาสินีก็ขอให้ถอยร่นออกไปเสียก่อน อย่าได้ถือสา ขอให้ดวงวิญญาณก็ดี หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ดี หรืออันใดก็ดีที่อยู่ในสถานที่แห่งนี้ จงเข้ามาสู่ในกายตนของข้าพเจ้าเพื่อเป็นการสื่อสาร จงเข้ามาสู่อยู่ในกายตนของข้าพเจ้า แม้จะเข้าทางน้ำลายก็ดีทางหูทางตาหรือลมปากของข้าพเจ้าก็ดี ขอให้จงมาสถิตที่ร่างกายของข้าพเจ้าเพื่อเป็นการสื่อสาร หากกิจการนี้ข้าพเจ้าทำเพื่อสิ่งใด ข้าพเจ้าทำเพื่อการที่จะทำให้สถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ข้าพเจ้ามาในกิจการนี้เพื่อจะเป็นการสร้างทำให้สถานที่แห่งนี้เป็นแผ่นดินเปิด ขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงได้โปรดเมตตา จงได้โปรดมาสถิตที่กายของข้าพเจ้าเถิดณบัดนี้พระเจ้าค่ะ สาธุสาธุพระวันตุเม ธูปหนึ่งดอกไม่ไหม้ นั่นหมายถึงว่ามีดวงวิญญาณนะคะ
อืม
จากไกลจุดไม่ไหม
ธูปหนึ่งดอกไม่ไหม้
หนึ่งดอกไม่ใช่
จุดธูป
แสดงว่าสถานที่นี้
แล้ว ธูปหนึ่งดอกไม่ไหม้
มีดวงวิญญาณ
มีดวงวิญญาณอยู่แถวนี้บริเวณนี้
โอมมหาเทวะเทวี โอมมหาเทวะเทวี
โอมมหาเทวเทวี
โอมยะมหาตีมุนีติ
โอมมหาสีมุนี
ผู้เป็นนางพญา
ผู้เป็นนางพญา
คุ้มครองแผ่นดินนี้
คุ้มครองแห่งนี้
คุ้มครองสถานที่แห่งนี้
คุ้มครองสถานที่แห่งนี้
เจ้าย่าชบาแก้ว
เจ้าย่าชบาแก้ว
ยังอยู่หรือไม่
ยังอยู่หรือไม่
ยังมีหรือไม่
ยังมีหรือไม่
แม้นใช่หรือไม่
แม้นใช่หรือไม่
หากแม้นใช่
หากแม้นใช่
จงมาอยู่ในจตุทวาร
อยู่ณบ่าขวา
เข้าทางลมปาก
เข้าทางลมขวา
มหาเดโชประสิทธิ์
มหาเดชประสิทธิ์
เข้าในร่างกาย
เข้าในร่างกาย
จงมาเถิดณบัดนี้
จงมาเถิดบัดนี้
โอมยะกัมมัง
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 ภวันตุเม
พระวันตุเม
สาธุสาธุ
โร ถ้าจิต
โอเค
จับเทียนมา5 เล่มแบ่งเป็น3 เล่ม กับ2 เล่มเป็นปริศนาไหมเนาะ
อืม
ดูตรงที่ท่านวางนะฮะ
อ๋อ
ตัวเลข
ปริศนาเทียน5
32
เล่ม
32
ตัวเลข
เอามาแยกเป็น
ปริศนาเทียนหรือเปล่า
ตัวเทียน เนาะอันนั้น
ทูบกับเทียน เป็นยังไงเนาะ
จุดเทียน
ครั้งแรกสาม
เหมือน32นะ23นะ
แล้วก็
ที่สาม
ที่ดอกไม้กับ
ตัวเลข
กลวยด้วยเนาะ
บ่
ครับ
เป็นกลวยมันมีอะไรเป็นอะไรนั่นกลวย
ดูตัวเลขนะครับ ครั้งที่หนึ่งแม่ครูวางสามนะครับ
อืม
ที่สองสองครั้งที่
323หรือเปล่านะครับ
3 2
สามก็สาม
FC
3แล้วถ้ากลวยเป็นอะไรเนาะ
ว่าเป็น 323หรือเปล่าเนาะ
FC เห็นเป็นอะไรเนาะเห็นกลวย
สาม สอง
คนกับปฏิ
สามสองสามครับ
ครับ สาม
บอกแต่
ดู
อืม เห็นอะไรไหมเนาะ
323
FC แม่ครู ให้ ให้ดู
หายออกมา
อืม มันจะเห็นอันกล้วย
โอเค
อืม ไม่ แม่ครูฟังไม่รู้เรื่องค่ะ เป็นภาษาเขมรแม่ครูฟังไม่รู้เรื่องค่ะย่าฟังไม่รู้เรื่องจริงๆเป็นภาษาไทยได้ไหมคะ
คุยกับเขาเป็นภาษาไทยวะ
บอกให้หน่อยคุณประวัติ
ยายยายจังซี่นะยายจังซี่กัด
ท่านพูดนะแต่แม่ครูฟังไม่รู้เรื่อง
ตาซีม
อืม
ไม่ยาย
อืม
คุณย่าพูดแล้ว
เอา ยาย วัดแก้ว พอยายกินซีกัดตาซีม ไม่ยายแม่รังกี้กินรับหนึ่งเรื่อง ยายมือมะยายตาซีมเกียถ้าอุ้ยกัดอุ้ย
อ๋อ ท่านบอกว่า มาส่งเอาหรือว่ามาแม่ครูแบบนี้ค่ะ
อ๋อครับ
ค่ะท่านบอกว่าเอาไปแล้ว บอกให้บอกคุณประวัติว่า ถ้าอยากจะถูกหวยน่ะตอนวันหวยออกน่ะ
บอกพี่ไก่มันย้อนแสง
ท่านบอกว่าให้ไปทำสังฆทาน
ให้ไปทำสังฆทาน
ให้กับท่านทุกครั้ง
ย้อนแสง
ค่ะท่านจะได้มีพลังในเรื่องของการ
บอกพี่ไก่หน่อย ย้อน
ให้แม่นยำแต่เนี่ยท่านให้แล้วค่ะแต่ท่านไม่ได้บอกให้เป็นตัวเลข
เดี๋ยวแป๊บนึง
อืม
ท่านให้แล้วนะคะ ค่ะ
ยังให้แล้วเนาะในที่
ค่ะ
ครั้งที่หนึ่งแม่ครูวางสาม
นั้น อืม
ครั้งที่สองวางสอง ครั้งที่สามวาง
อืม
ให้แล้ว
สามครับเป็นสาม
คือตัวนี้ใช่ไหมคะ
สองสามนะครับ
32
323บ่
323
32ตัวเดิม
32
32 32เป็นเลขที่ออกแล้วเนาะแต่ออกอีกก็ได้เนาะ
323
ครับ
ใช่
323หรือเปล่า
ครับ
32
323เป็นกลวยสามอันเนาะ
323ครับ
มีกลวย
ใช่ค่ะท่านให้มาแบบนี้ค่ะแม่ครูไม่ได้รู้ว่า
323
เออ
ท่านให้
32 3
อืม
ในใจแม่ครูไม่ได้ชอบเลขตัวนี้
ตัว
3 2
อืม
ตอนที่จับมาแม่ครูก็ไม่รู้อยู่แล้ว
3 8 3 1
อืม
เนาะอืม
ท่านให้มาอย่างนี้ค่ะแล้วท่านก็
ครับ
อืม
บอกว่าทุกครั้งจะต้องทำสังฆทานให้กับท่านทุกครั้ง
ครับ
อื
FC จะได้ถูกหวย
ม
ครับ
ท่านบอกว่าอย่างนี้แต่ท่านบอกว่าให้อย่างเงี้ย
อืม
ครับ
อืม
ให้ 32
มี
ให้ 32
เทียนห้าเล่มและแยกเป็นสามกับสองเนาะอืม
ค่ะถ้าท่านให้เป็นคู่อย่างนี้อาจจะเป็น 332ไหมหรือว่าอาจจะเป็น
ครับ
มันอาจจะมีสองตัวที่เหมือนกันไหมคะ
ครับ
323ไหม
3 3 3
ครับ
323
2
ครั้งแรกนะ
323 เอ๊ะทำไมเลขออกตัวเดิม
<chuckles>
เนาะ
ตัวเดิม
<chuckles> ครับ
อืม
ตัวเดิมนะคะนี่
ก็ชอบตัวเดิม
แต่แม่ครูไม่ได้ชอบเลข32ดิ
อืม
อืม
แต่แอดชอบ
ชอบเหรอ
3
ฝันแล้วเหรอ
323
ฝันตัวนี้เหรอ
323
ว่า
มีกรวยดอกไม้กรวยธูปสามอันและมีเทียนห้าเล่มแต่แ
มันมีนั่นแหละ 32
323
ยกเป็นสอง
ท่าน
กับสามเป็นสองชุดเนาะ
ก็ไม่ได้ว่า
เป็นไป
แม่ครูบอกว่าเป็น 323นะ
ท่านไม่ได้ว่า
นะ
ท่านไม่ได้ว่านะคะ
FC เห็นแล้วก็
ไม่ว่า
ไม่
นำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงทาย
ท่านใจดี
อืม
หรือ FC เห็นเ
ท่านไม่ได้ว่าอะไรท่านก็อยู่ท่าน
แล้ว
ป็นตัวไหนก็เม้นมาก็ได้เนาะ
บอกว่าท่านก็มีความสุขดีคุณประวัติก็อยู่กับท่านก็ให้ความสุขท่านดี
อืม อ่า
ไม่เคยขาดเหลือ
อ่า
ครับ
เข้าใจในทุกเรื่อง
อ่า
แต่ว่าเวลาท่านจะไป
ให้เขียนให้ไหม
ขอไปดูอย่างเงี้ยท่านจะเข้าไปขอไปดูอย่างเงี้ยค่ะ
เอาปากกามา
ดูที่เทียน
น่าก็ก่อน วันพระ วันพระทุกวันพระทำสังฆทานหรือว่าขอก่อน
ก่อนหวยออกสมมติว่าวันนี้หวยจะออกตอนเช้าเราก็ไปทำให้ท่าน
อ๋อทำบุญ
ใช่ค่ะให้มีพลังงานในการเข้าไปอย่างเงี้ยค่ะ แต่ท่านบอกว่าถ้าได้ก่อน3 วันก็ดี
อืม ครับ ก็ ประมาณนี้เดี๋ยวจะ
แต่ท่านพูดภาษาไม่คงไม่รู้เรื่องเนาะ
มาเขียนให้นะ
ครับ
ถ้าแม่ครูรู้เรื่องก็จะเยอะกว่านี้ท่านก็พูดนะ
เอามัน
ให้คุณประวัติเขียนก็แล้วกันนะ
อืม
ตอนเนี้ย ที่ได้อะ3น่าจะเด่น
เด่น3เนาะ
อืม
เป็นรอแล้วเนาะตอนนี้กำลังเขียนตัวเลขให้
323
แต่ที่แม่ครูจับมาก็มัน3มี2แล้วก็มี3อีก
43ด้วยตัวหนึ่ง42ก็ได้ค่ะ42เป็นตัวหนึ่งเผื่อมันขึ้นเพราะว่าที่นี่ท่านจะขึ้นลงอย่างเงี้ยไงเนาะ
อ๋อครับ
ค่ะเราก็ต้องกันแบบนี้ไว้
กันไว้ 42
ประมาณ ใช่ค่ะกันไว้42
ตัวกันไว้หน่อยเนาะ
ค่ะ
ครับ
มีพระเอกต้องมีพระรองเขาอ่ะ
เพราะว่าทุกครั้งที่มาขอไม่ว่าไม่ใช่เฉพาะแม่ครูนะ
ครับ
ใครก็ตามที่มาขอแม่ครูไม่รู้นะแต่ท่านจะให้ไม่ตรงมันจะขึ้นลงอย่างละแต้มอย่างนี้ตลอดในสถานที่ตรงนี้นะคะ
อืม
ครับ
ไม่ใช่ว่าท่านไม่แม่นนะบางทีท่านอาจจะเป็นเทวดาอาจจะเป็นลูกเทวาหรือเป็นเทพอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ท่านอาจจะให้ตัวเลขเราให้ตรงๆไม่ได้เพราะว่าถ้าเกิดว่าการที่ให้ตรงมันก็ผิดศีลนะ
ครับ ครับ
มันเป็นการผิดเขาเรียกว่าผิดกฎสวรรค์
อืมครับ
เพื่อไม่ให้ผิดกฎสวรรค์ก็จะประมาณนี้นะคะ
ครับ
ท่านจะให้แบบเป็นปริศนาแบบนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
323 แล้วก็ 32แล้วก็42
ปริศนาเนาะ
42
อืม
31
อืม
8
16 พย 67 เนาะแม่ครูแอล
38
ค่ะ
323
อ๋อครับ
วงกลมให้ก็32และตัวรองคือ 42
ไอ้ที่ 31กับ 38เนี่ย
คุณ
ได้ไหม
3
ประวัตินี่38เอามาจากไหนครับ
31กับ
ค่ะ
3
ไข่ไง
32
อ๋อไข่
ไข่เนี่ยจะเป็น8อันเนี้ยเป็น3แต่
อ๋อท่าน
อ๋อ
ให้มา
ให้เทียนไป
3กับ1
อ๋อแม่ครูเอลให้ไข่กับเทียน 3
ให้
ครับ
เล่ม
เทียนมา
เลย
อ๋อ
3 ให้ไข่
เป็น
อ๋อ
มา
กลายเป็น8กับ 3
ให้ไข่มาหนึ่ง
1ก็เลยว่าน่าจะเป็น3 3 1 3 8
ครับ
ก็อาจจะเป็น
30 หรือเปล่า นี่ครับใช่ใช่ครับ
318 ก็ได้อันนี้ต่างหากนะอันแต่อันจริง
ให้ตรงนี้เป็นบนบ่ตรงนี้เป็นล่างบ่
แย่งครับแย่งแย่งแล้ว
อ่า
อ๋อครับ
เราก็ไม่รู้เนาะ
ไข่มันกลม
เราไม่แน่ใจไงคะ
ครับ
อ่า
ครับ
เพราะว่า
แอดประวัติครับ
แต่ที่ท่านให้มาแบบนี้
อา
แยงเทียนแยงหน่อย
แต่ท่านให้ไข่คุณประวัติกับ
แยงนิดนึง ไข่มันกลม ไข่มันกลมศูนย์หรือเปล่าครับ
ไข่กับเทียน
คุณประวัติ
ไม่น่าจะศูนย์
ไม่น่าจะศูนย์
ไม่น่าศูนย์
ไม่น่าจะศูนย์ถ้า
โอเค
<laughs> ถ้า 30 ไม่ใช่ใช่ไหม
ศูนย์น่าจะทุบทิ้งหมดแหละ
อ๋อถ้า 30
ท่านโยนไป
ถ้าเป็นศูนย์น่าจะทุบทิ้งหมดแต่อันนี้ไม่น่าจะศูนย์
ไม่ใช่ อ๋อ
อ๋อ
น่าจะเป็น 8
ไม่ใช่นะครับ
ครับ
ไม่น่าจะศูนย์ ไม่น่าจะสูง
พระอาทิตย์ขึ้นแต่พระอาทิตย์น่ะ
อ๋อ
อาทิตย์ขึ้น
มันเป็น ยันของนารายณ์พลิกแผ่นดิน
ครับ
อยู่ในวงกลมของพระอาทิตย์
ครับ
แม่ครูไม่เคยฝันนะไม่เคยเห็นยันนารายณ์พลิกแผ่นดินเลย
อืม
อืม
แต่แม่ครูมาจะก่อนจะมาที่นี่แม่ครูฝันเห็นนารายณ์พลิกแผ่นดิน
อืม
อาจจะเป็นพลิก ไม่แน่นะ
อืม ครับ
อาจจะปังก็ได้นะ
อาจจะปังก็ได้
เนาะ ใช่ ถ้าเกิดมาตัวเดิม3ตัวตรงทำไง ใช่ไหมคะ
อืมครับ
ก็หยิบจับไว้นะคะ เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะทุกคน แต่ว่าแม่ครูก็คิดว่าสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ภูมิของเทวดานะคะ
ครับ
ถามว่าทำไมแม่ครูถึงบอกว่าสถานที่แห่งนี้เป็นภูมิของเทวดาเมื่อที่ไหนก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นฤดูไหน ฤดูฝน ฤดูร้อน ฤดูหนาว ถ้าเราเข้ามาแล้วเรามีความรู้สึกเย็นใจ
อืม ครับ
หรือมีความรู้สึกโล่งใจอ่ะ
ครับ
ที่ตรงนั้นเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ แผ่นดินที่เราเหยียบน่ะ
ครับ
มันจะมีความรู้สึกสะเทือนในเท้าของเรา
อืมครับ
หมายถึงว่าที่ตรงนั้นน่ะ ไม่ใช่ที่ธรรมดา มีรุกขเทวา มีเทวดา แต่ที่ตรงนี้มีจริงๆนะคะ มันยังไม่ถึงกาลเวลาแค่นั้นเอง
ครับ
นะคะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมีนัยยะของมันนะคะ ก็ทุกคนก็อย่าลืมหยิบจับซื้อไว้นะคะ
ครับ
ครับ
เผื่อเราจะมีโชคเนาะนะคะ
ครับ สีก็เก็บ
ครับ
เอามา
จับไว้เลยถ้าชอบเนาะชอบก็ตามไม่ชอบ
ทางนี้มั้งครับ
อ๋อค่ะขอโทษ
ก็ผ่านเนาะ
ไม่เห็น
ขอโทษค่ะ ขอโทษนะคะ
<laughs>
ใช่หลัง
มีข้าวนั่นก็คือสิ่งใดก็ตามที่จะบังเกิดขึ้นก็ขอให้เป็นเรื่องที่โชคดีมงคลยะมงคลเลิกอะไรประมาณนี้
ใช่ไหม
ก็เป็นประมาณนี้อาจจะไม่ได้ทรงอาจจะไม่อะไร เพราะว่าถ้าไม่มีบายสีแม่ครูก็จะทรงไม่ได้นะคะ ต้องมีบายสีเท่านั้นถึงจะ
อ๋อ ครับ
ลงประทับได้อะไรประมาณนี้
วันนี้ถือว่าพาแม่ครู มาเสี่ยงเขาเรียกว่าเสี่ยงทายนะครับเสี่ยงทายดูก็ถือว่า
เสียงทายค่ะ
สมบูรณ์นะครับสมบูรณ์ดีแม่ครูบอกว่าก็ แม่ย่าท่านก็ยังอยู่เนาะ
อยู่ค่ะ
ย่าแม่ชบาแก้วก็ยังอยู่นะครับ
แต่ให้ตัดต้นสะเดาลง
ก็ต้นสะเดาเนี่ยเพราะว่ามีโครงการอยู่แล้วว่าจะอยากทำข้างหลังปิด
ค่ะ แต่ถ้าตัดได้ก็ตัดเลยค่ะ
อ่ะโอเคนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามเข้ามาชมนะวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณแม่ครูแอ๋วด้วยนะ
อ่ะขอบคุณ อืม
ค่ะค่ะ
ครับขอบคุณมากเลยครับและขอบคุณทุกคนมากครับขอบคุณ
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
ครับขอบคุณคร
มากครบ
ขอให้ทุกคนโชคัดีนะคะ
บ แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ